สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง วันนี้จะออกเดินทางไปล่าสินค้าลดราคาอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าวันอังคารนี่เพิ่นก็จะปิดเป็นวันสุดท้ายแล้วจ้ะ ของการลดราคาเนาะจ้ะ นี่ก็มาเลาะเอาท์เลทอีกรอบสองพี่น้อง ก่อนว่าเขาจะหยุดละเด้อ ผู้ใดมีโอกาสมาต้องรีบมานะคะ ตอนนี้ลดแลกแก้วแถมลดลงมาอีกหลายเปอร์เซ็นต์ ก็ยังกลับมาฮ้านกาแขคือเก่า เขากำลังโซนอีก ยังต่ออีกอยู่นี่ ยังต่อ Lui c'est taille S. ยังฉวยโอกาส เสื้อกาแขลดราคา Ça va, Na? T'as trouvé le bonheur? Oui. นี่ฮ้านขนมของโปรดไอดาเด้นี่นะ นี่ฮ้านนี่แซ่บพี่น้อง ตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 พี่น้อง อันนี้มันแม่นสูตรฝรั่งเศสโดยตรงนะคะ มีโอกาสซีมต้องซีมเด้อพี่น้อง เผื่อว่ามักแบบไอดา โอ้ ย่างมื้อนี้คือสนุกย่างขนาด เพราะว่ามันบ่แม่นวันเสาร์หั้นเนาะ แล้วก็มาแต่เช้า แต่ว่าอากาศตอนนี้ 2 องศาหนึ่งเด้พี่น้อง พุ้น เบิ่งหลานสาวหิ้วพะรุงตุงนัง เพิ่นว่ามาบ่ซื้อหยังว่าซั่นเด้ เพิ่นก็ได้ มื้อนั้นมาเป็นวันเสาร์ ป๊าด บ่มีฮอดบ่อนสิย่าง มื้อนี้มาเป็นวันศุกร์ แล้วก็เป็นยามเช้า มากับหลาน สบายพี่น้อง คันมาสบายแนวนี้แล้วก็ระวังแต่อันน่ะ การ์ดรูดเด้อ มันสิบ่สบายนำหั้นติล่ะ <laughs> วะ นี่ อันนี้ยี่ห้อหนังดังเนี่ย Le Tanneur นี่นะ ยี่ห้อดังแล้วก็ใช้ดีด้วยเด้ตัวนี้นะ อันนี้แม่น L'Oréal de Paris ใช้ดี กะแซวคือกัน บ่อนนี้บ่อนนั้นสาวๆ มักแต่งเนาะ เข้ามาหน้าฮ้านนี่แล้วก็ โอ้ย บ่ได้ออกง่ายแล้วบัดนี้ เพิ่นเลือกแล้ว มาถึงบ่อนเพิ่นถืกใจแล้วเพิ่นก็เลือกแล้ว อ้าว สีทาเล็บ บัดนี้จะเอาสีใดน้อบัดนี้เนาะ เบรก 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 <coughs> กินหยังดีเฮาบัดนี้ เบรกก่อนจึงเดินต่อจ้ะ นี่ เบรกแล้วก็เดินต่อซั่นตั๊ว อุ้ย ชีวิตสบายๆ อ้าว เลือกเลยเด้อบัดนี้ มักแบบใดก็เลือกแบบนั้น Au saumon. สลัด ของคาวของหวานเลือกได้ตามใจชอบ มันก็เป็นแบบคือเฮาไปอันน่ะ ฟู้ดโซนนั่นแหละจ้ะ เฮามักแบบใดเฮาก็เลือกเอา สั่งเอาแบบนั้นตามใจมักเนาะ เบรกอาหารเที่ยง ก็กินอาหารฝรั่งนี่แหล้วพี่น้องเอ๋ย หลานสาวกินสลัด ฮักษาหุ่นเพิ่น มื้อนี้มา shopping สองคนละแล้ว โอ้ย สบายสบาย อ้าว ตรงนี้เข้ามาแล้วกะ ผู้ใดมักขนมอาริโบนี่ โอ้ย ออกบ่ได้แล้วบัดนี้ คิดถึงเด็กๆ หลานๆ ลูกๆ หลานๆ อยู่บ้านเฮาเนาะ ถุงบักใหญ่ บักใหญ่ บักใหญ่ ถูกๆ พี่น้อง โอ้ย อยากซื้อไปแจกลูกแจกหลานเฮาเด้เนาะ นี่ลดแลกแจกแถม โอ้ย คราวหน้ากลับบ้านจะซื้อไปให้มันเต็มหีบเลย ไปแจกหลานๆ เพิ่นจะมีแบบเป็นขายส่งก็มีเด้ออยู่นี่นะ มันจะมีกล่องหนึ่งตั้งหลายกิโลจั่งซี้นะ หรือว่าเวลาเฮาจัดงาน หรือว่าเฮาต้องการแบบหลายๆ เข้ามาก็ซิมกันก่อนนะพี่น้อง ชิมจนพุงกางพู้นล่ะ <laughs> ชิมแล้วก็จั่งซื้อ ว่าเฮามักตัวใดเฮาก็จั่งซื้อ วันนี้ถ้าหลานชายมานำนี่ โอ้ย บ่ได้ออกไปมือเปล่าเลยพี่น้อง อย่างน้อยก็ถือถุงมาลุงตุงติงนำกันน่ะ เพิ่นก็ต้อง โอ้ย ขอนั่นขอนี่ตลอดละ เพิ่นมักเนาะ On peut garder longtemps cela quand c'est dans une boîte hermétique. กินข้าวแล้วก็พากันย่าง บัดนี้ย่างต่อ บัดนี้แดดออกพี่น้อง ตอนนี้บ่าย 2 โมงพี่น้อง แดดออกแล้ว อากาศตอนนี้ 7 องศา 8 องศา มื้อเช้านี่มาฮอด 2 องศา บัดนี้ก็จะไปชิมช็อกโกแลตไอศครีมอีกแล้ว <laughs> ตามเคยจ้ะ ป๊าด มื้อนี้มาส่ำกันกับแบบขายแบบ private เพราะว่าคนบ่มีแท้ๆ ลองเป็นเสาร์อาทิตย์เบิ่งแหมพี่น้องเอ้ย แถวนี้ อู้ ติงบ่ได้ คนแน่น มามื้อนี้สนุกเลือก สนุกซื้อ เบรก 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 เพิ่นมักช็อกโกแลต blanc ช็อกโกแลตสีขาว อ้าว กินลงไป พักผ่อน ย่างหลายแล้วเมื่อย ขายเครื่องเฮือน กำลังว่าสิหาอันเครื่องปิ้งขนมปังใหม่อยู่ แต่ว่าอยากเอารุ่นแบบกะทัดรัดหน่อยหนึ่ง เป็นตาฮัก พอดีปิ้งยามเช้าหั้นนะ ได้หม้อปังชา ติฟาล ป๊าด ราคาถูกขนาดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลดราคาเนาะจ้ะ นี่ จักหน่อยก็ได้เฮ็ดอันน่ะ หน้าร้อนมาแล้วก็ โอ้ย สนุกปิ้งย่างละบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้องออกบ้านตั้งแต่เช้าๆ ไปเหมาเครื่องลากอสมาพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ป๊าด ไปได้แต่เสื้อผ้างามๆ งามๆ พอดีถืกเบอร์ ได้ขนมาเต็มมักเลยบัดนี้พี่น้อง หลานสาวก็ได้หอบมาลุงตุงนังกันมา <laughs>